สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องของ Certificate หรือว่าประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับ ก็จะแตกต่างกับวุฒินะครับ วุฒิการศึกษาเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 4 ระดับนะในระดับมหาวิทยาลัยก็คือปริญญาตรีนะครับ โดยหลักสูตรก็จะเรียนอยู่ 4 ปีหรือ 5 ปี หรือบางหลักสูตรก็ 6 ปีนะครับ แล้วก็ป.โทนะป.โทก็จะเรียนอยู่ประมาณปีครึ่ง 2 ปีนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานเลย แล้วก็ป.เอกก็คือ 3-4 ปีนะครับ รวมๆกว่าเราจะจบปริญญาเอกเนี่ยก็ใช้เวลาเกือบ 10 ปีนะครับ มันจะมีอีกเส้นทางหนึ่งเราเรียกว่าวิชาชีพนะครับ วิชาชีพในบ้านเราเนี่ยจะมีสภาวิชาชีพมาครอบหรือว่าดูแลนะครับ อย่างเช่น สภาวิศวกรก็ดูอาชีพวิศวกรควบคุม ซึ่งอาชีพวิศวกรควบคุมในเมืองไทยมี 7 สาขานะครับ แล้วก็สภาอื่นๆ เช่น สภาทนายความก็ควบคุมทนายความเนาะ ก็คนที่สอบนิติศาสตร์ได้ก็ต้องไปสอบตัวทนายนะครับ ตัวทนายก็คือวิชาชีพนะก็จะใช้คำว่าทอคอหน้าชื่อได้ หรือว่าถ้าวิศวกรก็ใช้วสวแหวนกับสศลาย่อมาจากวิศวกรได้ หรือว่าสายการแพทย์ก็จะมีแพทยสภานะครับ ก็จะใช้นพหน้าชื่อได้ หรือว่าพยแพทย์หญิงนะครับ หรือเภสัชนะครับ ก็สามารถใช้เภสัชกรนำหน้าชื่อได้เนาะผู้ชายผมไม่แน่ใจ แต่ถ้าผู้หญิงก็เป็นพอพานยอหญิงก็เภสัชกรหญิงอย่างเงี้ยนะเพราะส่วนใหญ่เภสัชจะเป็นผู้หญิงเนาะไม่ค่อยเจอผู้ชายเท่าไหร่ผมเลยจำไม่ได้ แล้วก็จะมีอีกวิชาชีพอื่นๆ เช่น วิชาชีพบัญชีนะครับอันนี้ก็ตัวอย่างก็จะอยู่ที่สภาบัญชีเป็นควบคุมดูแล วิชาชีพเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือต้องจบปริญญาตรีก่อนนะครับ มีวุฒิที่ตรงกับสาขานั้นหรือวิชาชีพนั้นนะครับ แล้วเราก็ไปขอยื่นสอบตัววิชาชีพนะครับ ข้างหลังชื่อบางสาขาวิชาชีพจะมีภาษาอังกฤษย่ออยู่ข้างหลังได้นะครับอย่าง Certify ที่ผมได้ที่เมืองนอก อย่างผมมี Certify หลังชื่อเยอะเนาะมากกว่า 4-5 ใบเนี่ย อย่าง A อะไรละ ACPE เนี่ยเป็นวิศวกรอาเซียนนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นวิศวกรควบคุมระดับสามัญเนี่ยสามารถ comply ก็คือยื่นเอกสารไปที่วิศวกรอาเซียนเขาจะมีหน่วยงานเนาะก็จะได้หลังชื่อว่า ACPE ซึ่งตอนหลังเนี่ยเขาต่ออายุเป็นตลอดชีพแล้วนี่ตัวอย่างนะครับ หรือ CSCP ก็คือ Certified Supply Chain Professional ซึ่งหน่วยงานนี้ไม่มีในเมืองไทย เราต้องไป cert ที่เมืองนอกก็คืออเมริกานะครับ แต่ว่าระบบของอเมริกาเนี่ยเขาจะเป็นสอบออนไลน์ได้ เราก็ต้องเรียนองค์ความรู้เข้าไปก่อน คือจะมีเอกสารให้เราเรียนเป็นปึกๆนะ ก็มีโมดูลแยกย่อยไปถ้า CSCP มี 3 โมดูล เราเรียน 3 โมดูลเนี่ยหมดเป็นพันๆหน้าเนี่ย แล้วเราก็ไปสอบ สอบผ่านก็คือคะแนนเต็มอยู่ที่ 350 สอบผ่านต้องได้ 85%ก็คือประมาณคะแนน 300 อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสอบผ่านเราก็จะได้ใบรับรองออกมานะครับ ก็สามารถใช้ ประกาศนียบัตรนั้นหลังชื่อก็คือ CSCP เนาะซึ่งสมาคมวิชาชีพบางประเทศก็ไม่ได้เป็นกฎหมายอะไร ก็คือมีสภาวิชาชีพช่วยกันดูแล แต่บางประเทศก็ไปอยู่ในกฎหมาย เช่นสภาวิศวกรมันมีกฎหมายครอบของมันอยู่ มีพรบครอบลงไปนะครับเราก็สามารถใช้ชื่ออยู่ข้างหน้าชื่อได้หรือข้างหลังชื่ออะไรแบบนี้เนาะแล้วแต่เกณฑ์ของสาขาวิชาอย่าง CSCP ไปอยู่หลังชื่อ เพราะว่าเขาเป็นประกาศนียบัตรวิชาชีพ นะครับแล้วก็ทุก 5 ปีต้องมีการต่อ ซึ่งการต่อวิชาชีพได้เนี่ยเราจะเรียกว่า ระบบ maintenance หรือว่ารักษาสภาพ นะครับ maintenance ว่าซ่อมบำรุงใช่ไหมก็ต้องรักษา certificate ตัวเอง ซึ่ง 5 ปีเนี่ยเป็น basic ของ ประกาศนียบัตรวิชาชีพทั่วไปนะครับ เราก็จะทำไงเราก็ต้องไปสอบหรือ ทำยังไงให้ได้ต่ออายุก็คือการพัฒนาตัวเองที่เราเรียกว่าระบบ CPD C ก็คือ continuous P ก็คือ professional D ก็คือ development ก็คือการพัฒนาวิชาชีพด้านนั้นนะอย่างต่อเนื่องนะครับเขาก็จะมีรายการมาให้ว่าต้องเก็บกี่หน่วยกิตหรือกี่หน่วยชั่วโมง แล้วแต่ตัวคำนวณเนาะมันก็จะมีตัวคูณ เช่นคุณต้องไปฟังสัมมนาใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับวิชาชีพตัวเองกี่ชั่วโมงนะอย่างของผมที่ไป comply ส่วนใหญ่ก็คือตอนเรียนโท ก็นับเป็นการศึกษาในระบบใช่ไหมอ่ะก็ไปยื่น comply ได้ หรือตอนเรียนปริญญาเอกอย่างเงี้ยผมได้ 4,000 คะแนน แต่เขาต้องการแค่ 150 คะแนนเองอะไรเงี้ยเราก็เกินอยู่แล้วก็ผ่าน นะครับถ้ายื่นเอกสารครบปุ๊บหน่วยงานเขาก็จะตรวจสอบ ตรวจสอบเสร็จเนี่ยมันมีสองสามอย่างเนาะเช่น ถ้าเกิดแบบบางที่เนี่ยเขาไม่มา audit ซ้ำนะก็คือตรวจปุ๊บเขาปล่อยผ่านเลย เพราะว่าเขาเชื่อมั่นว่าเรามีจรรยาบรรณในวิชาชีพ เพราะถ้าไม่มีจรรยาบรรณเขาสามารถถอนใบประกาศนียบัตรวิชาชีพนั้นได้ หรือถ้าเป็นสภาวิศวกรเราก็จะมีหน่วยงานจรรยาบรรณไปตรวจสอบ สมาชิกที่ไม่ทำตามจรรยาบรรณนะอย่างที่เป็นข่าวอยู่อย่างเงี้ยก็จะมีสภาเข้าไปช่วยดูเนาะสภาวิชาชีพนั้นๆนะครับนี่ก็คือระบบประกาศนียบัตรทั่วไป ทีนี้ผมมาสนใจหลายด้าน ผมก็เลยมีหลายใบนะเช่น QBAC QBAC ก็คือ QBAC และมีเครื่องหมายบวก QBAC เนี่ยเขาเรียก Qualified Angel Investor นะครับก็คือเรียนเรื่องการลงทุนนั่นเองนะครับหรือตัวอื่นๆที่ผมมีอีกเช่น CAP CAP นี่เป็นตัว Certified Assessment นะครับ Professional ก็คือคนที่เป็นนักประเมินระบบ พวกสายที่ปรึกษาเราต้องเข้าไปประเมินบริษัทอยู่บ่อยๆเนาะเราก็ไป Certify ตัวเองนะครับก็จะมีทั้งหน่วยงานภาครัฐหรือสมาคมต่างๆเนี่ยออกระบบประกาศนียบัตรขึ้นมา แล้วก็จะมีการ verify verify แปลว่าคุณได้มีสอบผ่านจริงไหมมีเลขประจำตัวจริงไหมมีรหัสสมาชิกจริงหรือเปล่า อันที่หนึ่งก็คือคุณเอาชื่อนามสกุลไป search ในระบบเขาเนาะเช่นสภาวิศวกรอย่างเงี้ยก็เอาชื่อผมไป search ได้เลย Siripong Jungthawan มันก็จะขึ้นมาว่าผม เป็นวุฒิวิศวกรสาขาวิศวกรรมอุตสาหการอย่างเงี้ย ในระบบนี้เขาจะเรียกว่า verify เนาะก็สามารถตรวจได้ทุก certify ที่มันเป็นแบบ เป็น Official นะก็สามารถตรวจได้นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบประกาศนียบัตรทั่วไปนะครับ เห็นวันนี้มีดราม่ากันนิดหน่อยเนาะก็เลยแชร์ให้ฟังว่ามันตรวจยังไง แล้วก็เข้าไปดูข้อมูลได้นะครับ ก็ลองเข้าไปเช็คในเว็บได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากให้เช็คของใครนะครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูให้ว่า เออเขาได้ certify จริงไหมและหลังชื่อเขามีจริงหรือเปล่า หรือหน้าชื่อเขาตัวจริงไหมนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เป็นสาธารณะเนี่ยสามารถเข้าไปเช็คได้อยู่แล้วนะครับเขาก็จะเปิดโปรไฟล์เอาไว้ให้ดูว่าเขาทำอะไรมาบ้างนะครับ ก็ไปก่อนนะครับ ฝากติดตาม ทุกช่องทางในโซเชียลมีเดียด้วยครับ ผม Dr.S ครับ